โค้งผีเฮี้ยน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน แก้วตา วงหน่อแก้ว ได้เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากโค้งผีสิง ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะพบเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของผีผีสางๆอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่เคยมีครั้งไหนจะชวนให้น่าสยดสยองพองขนเหมือนครั้งนี้มาก่อนเลย เรื่องมีอยู่ว่า เพื่อนร่วมงานของพี่สาว ขอสมมุติว่าชื่อแหม่ม ได้ขับจักรยานยนต์กลับบ้านหลังจากเลิกงาน ได้ประสบอุบัติเหตุที่บริเวณทางโค้งแห่งนี้ จากนั้นก็โทรเรียกให้พี่สาวมาช่วย แต่ตัวเองยังลุกไปไหนไม่ได้ พี่แหม่มดีใจมากที่เห็นหน้าพวกเรา บอกว่ายังไม่มีใครเห็นเลยแม้แต่คนเดียว คนที่ขับรถผ่านมาก็ไม่เห็น ข้าพเจ้ากับพี่สาวมองหน้ากันอย่างงุนงง เพราะเราขับรถวนหาพี่แหม่มถึงสามรอบด้วยกัน โดยรอบแรกเห็นเป็นผ้ากองหนึ่งเท่านั้น รอบสองเห็นแค่หมวกกันน็อก พอรอบสามถึงจะเจอ คิดแล้วน่าประหลาดใจจริงๆ เรื่องแบบนี้คนทางภาคเหนือเขาเรียกว่า ปีกุ๋ม คือมันต้องการพวกเพิ่มจนบังตาไม่ให้เราหาเจอ แล้วพี่สาวก็พาพี่แหม่มไปโรงพยาบาล พอกลับบ้านมา เจ้าแต้มมาแสนรู้ก็ปราดออกจากใต้ถุนไปยืนเห่าอะไรเบาๆ ก่อนจะเงียบเสียงตัวแข็งทื่อ จ้องมองไปทางประตูรั้ว เล่นเอาเย็นวาบไปทั้งตัว วิญญาณร้ายคงจะตามมาด้วยความโกรธแค้น ที่เราขัดขวางจนมันเอาพี่แหม่มไปอยู่ด้วยไม่สำเร็จ รุ่งขึ้นคือเช้าวันจันทร์ แฟนพี่เขาก็พาคนแก่เฒ่ามาช้อนขวัญตามประเพณีทางเหนือ และเลี้ยงเจ้าที่ มีลาบ แกงอ่อม บุหรี่ จิตใจของแต่ละคนจึงค่อยๆดีขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆนี้นะคะ